โอ๊ยปวดเข่าปวดหลังเมื่อยตัวเจ็บข้อทำยังไงดีคะ ใครที่มีอาการอย่างนี้ทราบดีว่าเป็นแล้วต้องทุกข์ทรมานกับการใช้ชีวิตประจำวันขนาดไหนทำให้เสียคุณภาพชีวิต แถมวิธีการรักษาก็ยาก จนหลายคนเรียกว่าเป็นโรคเวรโรคกรรม แต่จริงๆแล้วโรคนี้เกิดจากสาเหตุอะไร ป้องกันอย่างไร และเป็นแล้วมีทางแก้ไขโดยไม่ต้องพึ่งยาได้หรือไม่ วันนี้มีคำตอบค่ะ เริ่มจากการมาดูกันว่าพฤติกรรมแบบใดเป็นตัวเร่งให้ข้อต่างๆตามร่างกายของคุณเสื่อมลง จนต้องกลายเป็นโรคข้อเสื่อมไปฟังกันค่ะ พฤติกรรมบางอย่างของเราในกิจกรรมประจำวันนี้เองล่ะค่ะคุณผู้ชมที่ส่งผลให้ข้อต้องรับแรงกดมากจนเกินไป กลายเป็นโรคข้อเสื่อมได้ ไม่ว่าจะเป็นการนั่งคุกเข่า นั่งขัดสมาธิเป็นเวลานานๆ การใส่รองเท้าส้นสูงยืนหรือเดินนานๆ การนั่งทำงานในอิริยาบถเดิมๆไม่มีการเคลื่อนไหวนอกจากนี้สาเหตุที่เร่งให้เกิดโรคข้อเสื่อม ไม่ใช่แค่พฤติกรรมการใช้ชีวิตของคุณเท่านั้นนะคะ แต่ยังมีปัจจัยอื่นๆอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นภาวะความอ้วน เป็นโรคเบาหวาน โรคข้ออักเสบรูมาตอยด์หรือแม้แต่การเคยประสบอุบัติเหตุบริเวณข้อมาก่อนค่ะ และจากสถิติการป่วยด้วยโรคข้อเสื่อมที่นับวันจะเพิ่มสูงขึ้น โดยพบว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้ไม่ใช่แค่คนวัย 40 ปี หรือผู้ที่กำลังเข้าสู่วัยทองเท่านั้นนะคะแต่หนุ่มๆสาวๆที่ไม่ดูแลสุขภาพ ใช้ชีวิตในรูปแบบเดิมๆ กับพฤติกรรมเสี่ยง ก็มีโอกาสจะเป็นโรคข้อเสื่อมได้เช่นกัน แม้วัยจะห่างไกลการเป็นโรคนี้ก็ตามค่ะ วิธีการสังเกตอาการของโรคข้อเสื่อม เริ่มจากอาการปวดข้อที่ประสบปัญหาก่อน ซึ่งโดยส่วนใหญ่มักจะมีอาการข้อตึงในตอนเช้า และมักจะมีอาการปวดในช่วงออกกำลัง เมื่อขยับข้อจะเกิดเสียงกระดูกเสียดสีกัน หลังจากนั้นข้อจะบวมโตขึ้น เนื่องจากมีการสร้างกระดูกอ่อน เอ็นและเนื้อเยื่อเพิ่มขึ้น รวมถึงกล้ามเนื้อรอบข้อก็จะอ่อนแรงค่ะ หากเป็นโรคข้อเสื่อมแล้วรักษาอย่างไร การรักษาโรคข้อเสื่อมในปัจจุบันทำได้หลายวิธี ตั้งแต่การทำกายภาพบำบัด การใช้ยาสเตียรอยด์ การผ่าตัดเปลี่ยนข้อ ซึ่งแต่ละวิธีล้วนมีค่าใช้จ่ายสูง มีผลข้างเคียงในระยะยาว และนับเป็นการแก้ปัญหาที่ปลายเหตุ จึงทำให้การรักษาโรคข้อเสื่อมไม่ได้ผลเท่าที่ควรค่ะ มีทางเลือกอื่นที่ได้ผลและปลอดภัยกว่าหรือไม่คำตอบคือมีค่ะ เป็นเรื่องน่ายินดีที่ทุกวันนี้วิวัฒนาการของธรรมชาติบำบัดทำให้ผู้ที่ประสบปัญหาโรคกระดูกและข้อเสื่อม มีทางออกที่ปลอดภัยกว่า
ที่ไหนก็ตามที่มีข้อเนี่ยมันจะมีกระดูกสองชิ้น
ค่ะ
แล้วในระหว่างกระดูกสองชิ้นเนี่ยมันก็จะมีกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนกับฟองน้ำ
อืมค่ะ
ซับการเสียดสีกัน
อ๋อค่ะ
การบดกันระหว่างกระดูกสองข้อนั้น
ค่ะ
ถ้าเข้าสู่วัยทองการเสื่อมจะเกิดขึ้นเร็วมาก
อืม
การสร้างก็จะลดลงลดลงนะครับ ก็จะเสื่อมจนกระทั่งกระดูกอ่อนหรือกระดูกผิวข้อเนี่ยซึ่งเป็นฟองน้ำตรงนั้นอ่ะ มันหายไป หรือบางไปนะครับเมื่อบางไปกระดูก2ชิ้นมันก็บดกัน
อ๋อค่ะ ค่ะ อ
ในืภาพเนี่ยจะเห็นว่าทางซ้ายเนี่ยนะกระดูก2ข้อเนี่ย
ม
มันยังมีไอ้ชั้นสีขาว
ค่ะ
เหมือนซึ่งเป็นกระดูกผิวข้อมัน กันไว้ แต่ทางขวาโดยเฉพาะทางด้านขวาของรูปเนี่ยนะครับ
ค่ะ
จะเห็นว่าข้างหนึ่งเนี่ยมันกระดูก2ชิ้นมันบดกันอยู่แล้ว แน่นอนเวลาเคลื่อนไหวมันก็จะเสียดสีกันแล้วก็เจ็บ
อืม
แล้วก็ทำให้อักเสบคือถ้าปวดเขาก็ใช้ยาแก้ปวด
อืมค่ะ
นะครับ แล้วก็พยายามที่จะลดอาการอักเสบนะโดยใช้ยาต้านการอักเสบ
ถ้า
นะ
ใช้ยาแก้ปวดต้านอาการอักเสบพวกนี้มันก็ไม่ได้หายจริงๆสิคะอาจารย์
ครับ ใช่ครับมันก็ยังเป็นภาวะชั่วคราวนะฮะวิธีที่เขาจะใช้กันในที่สุดก็คือใช้การผ่าแล้วก็เอาข้อเทียมใส่เข้าไป
อืม โอ้
ครับแต่ถ้าหากว่ามันเกิดผ่าเข่าแล้วมันไม่ได้ลงล็อกเท่าไหร่นะ มันก็อาจจะต้องไปแก้ไขเนาะคือ 300,000 400,000 บาทต่อคู่นะ
โห แพงมาก <chuckles> อย่างที่อาจารย์ได้บอกเรื่องงานวิจัยเกี่ยวกับภูมิคุ้มกันการปรับภูมิคุ้มกันเนี่ยมันมีความเกี่ยวข้องยังไงกับเรื่องของข้อเข่าเสื่อมคะ
ครับ ครับ คือความเสื่อมของมวลกระดูกที่ข้อเนี่ย แล้วก็จะถูกทำลายไปเรื่อยๆได้หมดเนี่ยมันเกิดขึ้นจากเม็ดเลือดขาว หลั่งสารเยอะเกินไป สารที่หลั่งออกมาเป็นสารที่สร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายซึ่งเป็นสารที่ดี
ค่ะ
แต่กรณีที่มีมากเกินไป มันก็ไปทำลายข้อเข่า แล้วก็ไปทำลายกระดูกตรงนั้นทำให้เกิดการอักเสบขึ้นนะครับ
อืม
สารที่เขาหลั่งมากเกินไปเนี่ยก็คือสาร TNF alpha แล้วก็สาร interleukin 6 แล้วก็สาร interleukin 17 ถ้าหากมันสร้างขึ้นไปเรื่อยๆมันก็ทำลายเข่าขึ้นไปเรื่อยๆเข่าก็เสื่อมไปเรื่อยๆกระดูกอ่อนก็เสื่อมไปเรื่อยๆนะครับก็เจ็บมากขึ้นมากขึ้นศาสตร์ของภูมิคุ้มกันวิทยา คือไปทำให้เม็ดเลือดขาวเนี่ยปรับสมดุล อย่าให้มันทำงานเยอะเกินไปคือมีภูมิคุ้มกันเยอะเกินไปจนกระทั่งโจมตีตัวเราเอง
อืม
ทำให้มันมีภูมิสมดุล ให้ทำให้เม็ดเลือดขาวกลับไปหลั่งสารให้เท่าที่ควร
อืมไม่ให้มากเกินไป
ให้พอเหมาะพอสม เกิดภาวะภูมิสมดุลขึ้น
อืมค่ะ
แล้วเมื่อนั้นเมื่อเรามีภูมิสมดุลร่างกายของเราก็จะดูแลเองและในที่สุด อาการก็จะดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ สิ่งที่ตามต่อมานะฮะเราก็จะพบว่าผู้ทดลองได้ใช้4แคปซูลต่อวันแล้ววันที่15ก็ไปตรวจดูเม็ดเลือดขาวว่ามันทำอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
เราก็พบว่าเมื่อเราใช้แคปซูลแป้งให้ อาสาสมัครกลุ่มหนึ่งได้ทดสอบนะครับได้ใช้ สารเจ้าปัญหา3ตัวหลั่งตามปกติอย่างนี้นะก็ถือว่าให้มันเป็น 100% แล้วกัน อีกกลุ่มหนึ่งเราก็ให้ใช้แคปซูลที่เราวิจัยแล้วก็ตรวจเลือดในวันที่15ไปเปรียบเทียบกันหากไม่มีอะไรเกิดขึ้น มันก็ควรจะออกมาเท่ากันถูกไหมครับ
ค่ะ
แต่พบว่า หลังจาก15วัน เมื่อวัดดูแล้วไอ้ตัว TNF alpha ลดลงเหลือแค่ 7% หมายความว่ามันมีการลด
อืม
สารที่ทำให้เกิดการอักเสบทำให้เกิดข้อเสื่อม ตัวสำคัญที่สุดตัวหนึ่งคือ TNF alpha
ค่ะ
ลงถึง 93%
โอ้โฮลงไปเยอะมากเลยนะคะอาจารย์
ครับ แล้วก็ตัวที่ 2 คือ interleukin 6 ลดไปเหลือ 65% นะครับและตัวที่ 3 เหลือ 50% สารทั้ง
อืม
3 ตัวคือสารที่กำลังมีปัญหา ให้กับเราสร้างปัญหาให้กับเราลดลงมาอาการจะดีขึ้นไหม
อืม ก็ไม่ปวดไม่อักเสบแล้ว
ใช่ครับในขณะนี้ร่างกายของเราจะเริ่มดูแลสุขภาพด้วยตัวเราเองแล้ว
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้สิ่งที่ตามมาก็คือว่าการที่เราลดสาร 3 ตัวเนี่ย อาการอักเสบการทำลายกระดูกก็จะลดลงนะ เหตุผลตรงนี้เป็นเหตุผลที่เรายืนยันได้ จากรายงานการวิจัยที่เราไปเคาะอินเทอร์เน็ตหรือเป็นรายงานวิจัยทั่วโลกนะ
ค่ะ
เมื่อเราลดสาร 3 ตัวนี้ลงมาอาการอักเสบและการทำลายกระดูกก็จะลดลงนะครับเพราะจริงๆไม่แปลกใจครับว่าถ้าเราให้สูตรที่เราวิจัยให้กับผู้บริโภคที่มีปัญหาได้ใช้ใน 15 วันตามที่เราต้องการให้เขาใช้เนี่ยครับเขาจะเริ่มรู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับ
อืม
สิ่งที่ตามต่อมาก็คือว่า แล้วหลายๆคนที่กำลังจะไปผ่าเข่าเนี่ยทำไมอาการเขาหายแล้วเขาไม่ต้องแล้วมันจะไม่บอมาบดกันอีกเหรอใช่ไหม
อืมค่ะ
เมื่อมันหายอักเสบแล้วจริงแต่มันยังบดอยู่เนี่ยนะเราก็พบนะฮะสิ่งที่เราใส่เข้าไปในสารสกัดที่เราใส่เข้าไปในแคปซูลเนี่ย เราสกัดมาจากมังคุด จากงาดำจากถั่วเหลืองจากฝรั่งและจากบัวบกพืชเหล่านี้ มีองค์ประกอบอย่างน้อย1สารอย่างน้อย1กลุ่มที่มีความสามารถในการสร้างกระดูกอ่อน นะขึ้น
อืม
นะในกรณีนี้กระดูกอ่อนที่เราต้องการสร้างก็คือกระดูกอ่อนที่อยู่ระหว่างกระดูกสองข้อ
ค่ะ
นะฮะก็คือกระดูกผิวข้อหรือที่เราบอกว่ากำลังทำหน้าที่เป็นฟองน้ำให้มันขึ้นมาใหม่นะฮะ
ค่ะ อ๋อ
ซึ่งเราก็มีข้อมูลยืนยันจากงานวิจัยของนานาชาติของที่ผ่านมาในที่อื่นเขาทำและที่เราทำด้วยว่ามันสามารถทำทั้งตรงนั้นได้จริงๆเพราะฉะนั้นการอักเสบหายไปแล้วก็ข้ออักเสบ ที่หายไปมันเริ่มมี กระดูกอ่อนเกิดขึ้นนะฮะ
อืมค่ะ
แล้วก็มีคนที่เคยเอาภาพมาให้ดูว่า2 เดือนผ่านไปมันมีอาการอย่างนั้นเกิดขึ้นครับ
มี ขึ้นมาจริงๆอ๋อค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ
อืม ค่ะ
ดีใจนะ
ค่ะ
เพราะผมก็ไม่เคยคิดว่า คนที่เคยมีปัญหาเข่าเนี่ยเขาจะทรมานมาก
อืม
จนกระทั่งได้เห็นคนที่เข้ามาสัมผัสกับเราเนี่ย แล้วก็จากการที่เขานั่งรถเข็นเข้ามาแล้วก็ปวดคือช่วงระยะเวลาไม่นาน
ค่ะ อืม
เขาก็ดีขึ้นเดินเข้ามาเลย
ดีขนาดที่จากนั่งรถเข็นเป็นเดินเข้ามาอย่างงี้เหรอคะ
เดินเข้ามา บางรายจากที่บอกว่า ต้องนั่งรถเข็นบ้างหรือขยับขยายไม่ได้ก็มากระโดดให้เราดู
อืม
นะ ก็มาเต้นฮูลาฮูปให้เราดู
ค่ะ
นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ยืนยันก็เราก็มีความภาคภูมิใจในงานนี้ก็อยากจะฝากให้เป็น สมบัติของประเทศไทยครับ